ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ คุณยายวันนี้มีของสวยงามมาฝากก่อนจะรับประทานอาหารเย็นนะคะ เป็นวันนี้คุณยายได้ผ้าโฮนจากหลุดจำนำมานะคะ เป็นลายโฮนนะคะ ผ้าโฮนผืนนี้ สวยมากนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ ม่วงไอค่ะม่วง เป็นสีม่วงดอกรักค่ะ โฮนผืนนี้เป็นสีม่วงดอกรัก ราคากระซิบข้างหูเบาๆ 1,550 บาทค่ะ ผ้าขยับตัวนะคะ เหมือนคุณยายบอกนั่นแหละค่ะ เป็นผ้าขยับตัวค่ะ ช่วงงานช้างค่ะ เพราะว่าช่วงออกพรรษามางานจะเยอะค่ะ เพราะว่าเขาหาผ้าเนาะวิ่งหาผ้ากันเลยค่ะ เลยมัน ค่ะ ผ้าเลยขยับตัวขึ้นนะคะ 1,550 บาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ เป็นลายโฮนค่ะหยิบขยับใกล้ ต่ำลงต่ำลงนิดนึง ค่ะ เอาที่ลายผ้า ค่ะ เป็นลายผ้าโฮนนะคะ เป็นโฮนค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะสามตะกอผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮนนี้เป็นลายพื้นเก่าของโบราณของสุรินทร์นะคะ สุรินทร์เขมรเขาเรียกผ้าโฮนค่ะ ลายผ้าโฮนนะคะ มัดหมี่ลายโฮน สีม่วงค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวพราวทุกผืนนะคะ ค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะ คุณยายขอพับไว้ก่อนนะคะ ตามมาด้วยเบอร์ค่ะ คุณยายอย่าไม่ได้รับเรียงนะคะ คุณยายจะจับมาติดเอาเลยค่ะ เป็นหมายเลข5นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ผืนนี้ออกโทนสีชมพูสีหวานนะคะ ม่วงชมพูค่ะ ก็ตีนแดงนะคะ ถ้าม่วงชมพูมาทอทางพุ่งแล้วมันจะตัดกันแล้วก็ขึ้นสีม่วงชมพูนะคะ ตีนเป็นม่วงชมพูค่ะ เป็นไหมมัดหมี่สามตะกอลายโฮนนะคะ ม่วงชมพูผืนนี้ ราคากระซิบข้างหูเบาๆ 1,550 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยตามมานะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนเวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ ให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ใจดีนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณยายคุณยายขอฝากคลิปและผืนกับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยนะคะ ค่ะราคากระซิบเบาๆ 1,550 บาทนะคะ เหมือนคุณยายบอกนั่นแหละผ้าขยับตัวขึ้นนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ นี่ก็ริมแดงเล็กๆนะคะ เป็นมัดหมี่โฮนค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่โฮน3ตะกอนะคะ เป็นไหมสุรินทร์ค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ไหมลายโฮนนี้ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเราค่ะ เป็นลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ผ้าลายโฮนช่วงนี้ขายดีมากค่ะ วิ่งหากันเยอะมากค่ะ ราคากระซิบเบาๆ 1,550 บาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ลายโฮนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนจับภาพที่กลางด้วย ค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ถอยออกไปนิดนึง ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะ จะมีอยู่4ชุดนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นแพรวๆทุกผืนนะคะ เป็นผ้าลายโฮนค่ะ ลายตั้งแต่โบราณนะคะ ค่ะผ้าโฮนนี้เป็นบรรพบุรุษของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตั้งแต่ ปู่ย่าตายายของเราทำไว้นะคะ เป็นลายโฮนเรียกว่าผ้าโฮนค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ เวลาคุณยายหยิบยกขึ้นมานะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ดูคุณยายอยู่นะคะ แอดไลน์เข้าหาคุณยายคุณยายน้อมรับตอบลูกค้าไทม์ไลน์ทุกท่านนะคะ คุณยายตอบไทม์ไลน์นะคะ เบอร์โทรของคุณยายฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ 0856566018 ค่ะ แล้วก็แอดไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายได้ผ้าโฮนค่ะ 1,550 บาทค่ะ ผ้าขยับตัวนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ จับภาพด้วย เอาลงต่ำอย่าใส่หน้าแม่ ลงต่ำกลาง ค่ะ ขอผ่านนะคะ ค่ะไม่มีไม่จะไม่เยอะนะคะ ผ้าโฮนค่ะ แต่ว่ามีหลายผืนอยู่ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ